ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางปลาม้า ก็พาท่านไปเที่ยวที่ สวนพฤกษศาสตร์ จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเนื่องจากว่าวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นเขากำหนดให้เป็นวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลก ก็พาท่านไป หลายแห่งแล้วนะฮะ ไปดูแพหนังหมาไปดูต้นกระจูด คราวนี้ ช่วงหนึ่งเนี่ย ในท้ายเรือเขาก็ ขับ พาเข้าไปในป่า เอ๊ะต้นไม้สวยมากนะ ผมก็เลยถามเขาว่า ไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาเรียก ต้นอะไร เขาบอกผมว่า ต้นเสม็ดครับ อ่าแล้วเขาก็บอกอันนี้เป็นป่าเสม็ดขาว อ๋อ ผมเลยต้องมาสืบค้น ว่าไอ้ต้นเสม็ดความจริง ชื่อนี้ผมก็เห็นไอ้ตรงที่ก่อนจะลงเรือมา ที่เขาแสดงนิทรรศการก็เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่เขา แสดงเอาไว้ ปรากฏว่าเพิ่งรู้ว่า ต้นเสม็ดขาวนั้น จัดว่าเป็นราชินีไม้ป่าริมทะเลครับ นะเขาให้ฉายานามกันอย่างนั้น ว่า เสม็ดขาวเป็นราชินีไม้ป่า ริมชายทะเลนี่นะฮะ เพราะฉะนั้น ต้น เสม็ดขาวนั้น ในประเทศไทยเรามีรายงานว่ามีอยู่สองชนิด นะครับ ก็คือ ชนิดหนึ่ง ก็มีชื่อวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะชื่อท้องถิ่นทั่วไปจะเรียกว่าเสม็ดทั่วไป แต่ว่า หรือจะเรียกว่าเสม็ดขาวถ้าเป็นทางภาคตะวันออก ทางใต้ก็จะเรียกว่าเม็ดธรรมดา นะครับ อ่า เหมือนบางคนชื่อฝรั่งเขาก็จะเรียกว่า อ่า milk wood หรือบางคนก็เรียกว่า paper bark tree แต่ว่าส่วนอีกชนิดหนึ่งนั้น ก็ มีชื่อวิทยาศาสตร์อีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นไม้ต่างถิ่น มีชื่อสามัญเขาก็ เรียกกันไปอีกแบบหนึ่ง นะอย่างฝรั่งก็จะเรียก white tea tree T E A กับ T R E E นะครับ เพราะฉะนั้น ที่ไปเห็นเนี่ยโอ้โห ภาพเบื้องหน้าที่ปรากฏ เนื่องจากผมนั่งหัวเรืออยู่แล้วผมถ่ายรูปยิงจุ๊ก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  เพราะว่ามันสวยมาก เหตุที่มองแล้วสวยเพราะอะไร เพราะว่าโดยธรรมชาติของทิดบ้วนเนี่ย ชอบป่า ไม่รู้ว่าเป็นอิทธิพลจากการที่ผมเคยไปเป็นวิทยากรฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า และผมก็ ขึ้นไปบรรยายที่เขาใหญ่บ่อย นะฮะก็เลย เอ่อก็เลยรู้สึก อะไรที่มันเป็นต้นไม้เป็นป่าป่าเนี่ยจะชอบ แม้กระทั่งที่บ้าน บ้านที่ผมอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับ เมื่อตอนผมมาอยู่ใหม่ๆเป็นที่จอด รถ ขนขยะ นะแล้วก็ เรียกว่าขยะเต็มไปหมดผมก็ค่อยๆเก็บจนกระทั่ง แล้วปลูกต้นไม้จนกระทั่งทุกวันนี้ ที่บ้านผมนั้น เป็นป่าเลยครับเพราะว่าปล่อยให้ต้นไม้เนี่ยมันขึ้นกันไปแบบระเกะระกะเป็นป่า ธรรมชาติ นะฮะ พี่น้องครับเพราะฉะนั้น ใครไม่เคยเห็นต้นเสม็ดขาว ราชินีไม้ป่าริมทะเลนะครับ ท่านไปเลยที่จังหวัดระยอง แล้วก็ ไปที่สวนพฤกษศาสตร์ คราวนี้มันมีประโยชน์อะไร นะครับ ต้น paper bark เนี่ยหรือว่าเสม็ดขาวนั้น เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่ให้ร่มเงา แล้วก็เป็นไม้มีค่า ทางเศรษฐกิจ ใบ เขาใช้ชงดื่ม เป็นชาสมุนไพร นะฮะ ถ้าเอาใบไปสกัด จะได้ สกัด น้ำมันทำยาหม่อง กันยุง เรียกว่าน้ำมันเขียว นะฮะน้ำมันเขียวนี่นะครับ ผมจำได้แล้ว ต้นไม้ต้นนี้ อาจารย์ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เคยนำมา แล้วก็ทำเป็นธูป เอามาทำธูปกันยุง นะครับเนื่องจากว่าใบนั้นสกัดมามันจะมีน้ำมันทำยาหม่องกันยุงเรียกว่าน้ำมันเขียวหรือจะชื่ออื่นๆก็สุดแท้แต่ นะครับ ทีนี้ ส่วนมากเขาก็จะเจริญเติบโตได้ หลายพื้นที่โดยเฉพาะป่าพรุป่าพรุก็คือที่มีน้ำชุ่มน้ำอะไรต่างๆเนี่ยแหละ บางทีถ้ามันขึ้นเยอะๆอย่างที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองเขาเรียกว่าป่าเสม็ดขาว เปลือก เขาเอาไปทำเป็นขี้ใต้ จุดไฟให้แสงสว่าง บางคนก็เอาเปลือกไปยัดฟูก ทำหมอนได้เออประโยชน์มันเยอะนะขี้ใต้ในปัจจุบัน คนไทยน่าจะไม่ค่อยรู้จักกันแล้วโดยเฉพาะเด็กรุ่นหลัง อย่างเด็กรุ่นทิดบ้วนนี่ที่บ้านขายขี้ใต้เป็นมัดๆไอ้แท่งหนึ่งนี่ก็ขนาด ประมาณเหมือนไม้บรรทัดนะครับ นะมัดรวมกันประมาณสักสิบแท่ง ก็เป็นหนึ่งมัด ต้องใช้เยอะเพราะสมัยก่อนเวลาเราก่อไฟ เราจะใช้ขี้เต้าขี้ใต้เนี่ยหักมาหน่อยนึง แล้วก็จุดมันก็จะติดไฟดีหลังจากนั้นจึงเอาถ่านใส่นะแล้วก็เรียกขี้ใต้ นะครับก็ทำมาจากไม้เปลือกไม้เสม็ดขาว ส่วนเนื้อไม้นั้น เขาบอกว่าเป็นไม้ดีที่สามารถสร้างที่พัก อาศัย นะฮะจะใช้ทำฟืนก็ได้ทำเสาก็ดี นะครับนี่เพราะฉะนั้นไอ้ที่เข้าไปชื่อภาษาฝรั่งฝรั่งว่า paper bark นะ นะที่เขาเรียก paper bark ก็เพราะว่าเวลาที่เปลือก ที่มันนุ่มมันหลุดลอดออกลอกออกมาเนี่ยมันจะดูแล้วคล้ายๆแผ่นกระดาษ นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องหาโอกาสไปดูนะแต่บางคนไปดูแล้วอาจจะเฉยๆก็ได้แต่สำหรับทิดบ้วนบางมะม้าไปดูแล้วบอกว่าชอบมากๆนะฮะแหมนี่บ้านผมมีบ่อน้ำอยู่เดี๋ยวจะไปหาต้นเสม็ดขาวมาปลูกไว้สักหน่อยนะเพราะว่าที่บ้านยุงเยอะเดี๋ยวจะไป เอามาทำยาหม่องซะหน่อยนะน้ำมันหอมระเหยจากใบเสม็ดขาวนั้นเข้ามาทำยาหม่องเพราะฉะนั้นคราวหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นท่านอาจารย์วิชัย หฤทัยอะไรนามสกุลจำไม่ได้ เป็นอาจารย์ที่ วิทยาศาสตร์การอาหารนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่สถาบันวิจัยที่ชื่อกะปิ เค เอ พี ไอ เนี่ยที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ ผมว่าท่านเคยเอามาทำเป็นธูปกันยุง นะครับและผมก็นึกอยู่ตั้งนานเออเนี่ยพอมาดูบันทึกนี้ถึงได้รู้ว่าอ๋อเสม็ดขาว แต่ว่าที่ท่านไปที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองนั้น เขาไม่ใช่แค่ ลงน้ำนะครับ ท่านจะขี่จักรยานก็ได้ เขาก็มีจักรยานให้เช่า แล้วก็มีหมวกกันน็อกให้ใส่ นะขี่ไปเขาก็มีทางปูน นะแล้วก็ขี่ข้าม สะพานปูนซึ่งอันนี้ท้าทายหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ทำราวสะพานไว้ให้ ผม ขับไปขับมาชักงง ว่าเอ๊ะถ้าเราพายเรือมาเองเราจะกลับบ้านไม่ถูกนะเนี่ย นะผมก็เลยต้องถามในท้ายเรือซึ่งเป็นเหมือนมัคคุเทศก์ไปในตัวเนี่ยนะฮะ ว่า เอ่อเขา เขาจำกันยังไงว่า เผื่อบางคนพายเรือมามันจะหลงไหม เขาบอกว่าไม่หลงอะครับ ลองดูที่ชายน้ำอะนะ เขาจะมีผ้า ผูกเอาไว้เป็นตำแหน่งตำแหน่ง นั่นแหละเขาบอกเวลาจะดูทาง กลับไปที่ตั้งสำนักงานนะ ให้ให้พายไปตามผ้านั้นนะ มันเป็นการกำหนดเส้นทาง นะครับ แล้วตรงริมทางนั่นนะที่มีหญ้าขึ้นรกๆ ในท้ายเรือก็ยัง เรียกให้ผมดูต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง แต่การที่ไปดูต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมันต้องคนรู้จักมาก่อน ถ้าคนไม่รู้จักมองไปมันก็มองเห็นเป็นหญ้ากลมกลืนกันไปอย่างนั้นเลยครับ นะฮะก็มีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงให้เห็นด้วย แต่เห็นได้ดูได้ เวลาไปเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์หรือไปเที่ยวแหล่งธรรมชาติ ก็อย่าเที่ยวไปหยิบ ไปเก็บ กลับบ้านไม่ได้นะครับอันนั้นเป็นการที่ไม่ถูกต้องเอาเพราะฉะนั้น ใครว่างๆไประยองไม่รู้ไปไหนก็ไป ใช้ชีวิตที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยอง ว่าจริงๆแล้วก็ อยู่ได้เป็นวันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นนักวิจัยตรงนี้ถือว่าเป็นห้องวิจัยห้องใหญ่ตามธรรมชาตินะครับและนี่ก็คือสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร